สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS สื่อดังรายงานลิซ่าพัวพันกับข่าวลือเรื่องออกเดท เมื่อเร็วๆนี้หนังสือพิมพ์เกาหลีรายงานว่าลิซ่ากำลังมีความสัมพันธ์กับโดมินิกพาย ลิซ่าและพายถูกกล่าวหาว่ามีรอยสักที่เหมือนกันบนแขนของพวกเขาทั้งคู่ และคนวงในถูกกล่าวหาว่าเอ่ยชื่อทั้งคู่ร่วมกันบนโซเชียลมีเดียก่อนที่จะลบออก พวกเขายังถูกพบเห็นภาพถ่ายที่น่ารักร่วมกับแฟนๆด้วย หนังสือพิมพ์อีกฉบับรายงานว่าลิซ่ากำลังออกเดทกับมิสเตอร์พีซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับ Crazy Horse ซึ่งเป็นหนึ่งใน3คาบาเร่ที่มีชื่อเสียงของปารีส รวมถึงมูแรงรูทและลิโด และลิซ่าเองก็เพิ่งเข้าร่วม Crazy Horse ในฐานะดารารับเชิญ ซึ่งได้รับความสนใจและเธอมีกำหนดจะแสดง 5 ครั้งในช่วง 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน มีรายงานว่าลิซ่าได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับศิลปินของรายการนี้ โดยระบุว่าทั้งสองค่อยๆใกล้ชิดกันมากขึ้น ในขณะที่ทำงานร่วมกัน และพบกันเป็นการส่วนตัวหลายครั้ง พวกเขายังถูกพบเห็นกินและช้อปปิ้งด้วยกัน ในขณะที่กระแสข่าวกับเฟรเดอริก อาร์โน ทายาท VLMH ก็ยังถูกจับตามองอย่างต่อเนื่อง โดยทั้งคู่ตกเป็นข่าวลือเรื่องการออกเดทในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งต้นสังกัด YG Entertainment ยังไม่ได้ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับข่าวลือของลิซ่ากับโดมินิกพายและมิสเตอร์พีแต่ในส่วนของเฟรเดอริก อาร์โนนั้น ทาง YG เผยสั้นๆว่าไม่สามารถยืนยันความสัมพันธ์ของเธอทั้งคู่ได้ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ